ที่ชื่อว่าเียไอคอนนะครับแล้วก็เชื่อว่าหลายคนเองก็คงจะได้ติดตามข่าวไปแล้วนะครับทีนี้หลังจากที่มีข่าวออกไปเนี่ยผู้เสียหายก็เริ่มที่จะมีเพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็ปรากฏว่าหลังจากนั้นเนี่ยมีการกระจายตัวเป็นวงกว้างขึ้นมานะครับอันดับแรกเลยคุณต้องเรียนแบบนี้ที่ที่อยากจะมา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 ตนนี้ก็คืออยากจะเอาผู้เสียหายเนี่ยครับมาร้องขอความเป็นธรรมในมือพวกเขานะครับนี่คือเป้าแรกก่อนนะฮะอันดับที่2ก็คือคุณบอยประก่อนะครับก็คือหลังจากที่ออกรายการไปแล้วเนี่ย คุณบอยเองก็ได้มีการแจ้งกับผมนะครับว่าต้องการแสดงความบริสุทธิ์ใจนะครับในการที่จะออกมาสัมภาษณ์กับพี่ๆสื่อนะครับเพราะว่าตั้งแต่มีเรื่องมีราวเนี่ยคุณบอยก็ยังไม่ได้มีการให้สัมภาษณ์ที่ไหนเลยนะครับรวมไปถึงคุณบอยเองที่มีการพูดนะครับว่าเดี๋ยวจะมีการรวบรวมผู้เสียหายในฝั่งคุณบอยก็คือให้มีการ d m มาหาทางฝั่งคุณบอยใน IG คุณบอยเองก็รวบรวมแล้วก็ส่งเข้ามานะฮะใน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 ไลน์ของผมนะครับว่ารวบรวมคุณบอยได้มาสัก40คนนะฮะก็ มีกระจายกันอยู่ตามต่างจังหวัดบ้างหรือต่างๆนานานะครับวันนี้ก็เลยอยากจะพาทั้งหมดเนี่ยมาพร้อมกันถึงคุณการจอมพลังก็มีคนเนี่ยไปร้องค่อนข้างจะเยอะกว่าสมควรนะครับก็เลยมาวันนี้ครับตรงนี้มีกระแสข่าวค่อนข้างหนาบนนักข่ามันเหมือนกับกลุ่มคนนะฮะมของคุณการจอมพลังคุณกัญชัยหรือพวกคนอื่นๆเนี่ยมีอระเดี๋ยวพิธีกรไปพาดพิงว่าเออเท่านั้นมีประเดี๋ยวพิธีกรบอกว่า เอาคนไปกอ้อในในการเศเอาคนไปก้อมาถึงแม่ขายเหรอครับใช่อ๋อก็จริงๆแล้วอ่ะก็ก็ก,ก็ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะคิดได้นะครับแต่ในมุมผมเองผมมองว่าประเด็นของเราคือถ้าเปรียบเทียบเราง่ายๆเลยนะครับคุณจะเอาเศษขนมปังเนี่ยไปตกปลายใหญ่ผมถามมันได้ไหมครับมันไม่ได้เหรอฮะเพราะว่าปลายใหญ่โรยไมไ่มองขนมปังครับสิ่งที่คุณต้องทาคืออะไรฮะคุณต้องเอาก้อนขนมปังที่ก้อนใหญ่นะฮะอย่างเช่นแม่ขายหรือบอสที่จะขึ้นไปถึงตัวที่เป็นบิ๊กบอสได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ได้แปลกเลยครับถ้าเกิดว่าวันหนึ่งผลกระแสรหรือใครก็ตามแต่จะเอาแม่ขายมาพูดหลายคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยเอาเขามาฟอกตัวหรือเปล่าฟอกตัวแล้วไงครับคือฟอกตัวสุดท้ายถ้ากฎหมายไปถึงเขาก็ติดคุกอยู่ดีหรืออาจจะต้องมีความผิดอยู่ดีนะฮะแต่ที่แน่ๆสิ่งที่เราจะได้ก็คือเราจะได้คนที่เหนือเขาขึ้นไปอีกก็คือเป็นชั้นลำดับขึ้นไปมันไม่ใช่ว่าจะเอาแค่ประชาชนที่เป็นเหมือนกับหานล่างๆนะฮะแล้วสุดท้ายเอาไปนั่งเอาไปนั่งไล่เบี้ยไปถึงบิ๊กบอสมันไม่ถึงหรอกครับคุณ อยู่ในระดับที่ขึ้นไปใกล้ๆถึงเท้าครอันนี้คือเป้าประสงค์ครับมีกระแสข่าวว่าในการทีเกิดขึ้นกับบริษัทแห่งนี้เนี่ยมีการแบบแฉเป็นกระบวนการผมมาแฉเขาเนี่ยข้อที่จริงยังไงครหมายถึงผม <ๆ S 1> กับคุณการหลายคนฮะที่เป็นอินฟูทั้งหลายหรืออะไรเงี้ยออกท,ท,ที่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 ทางคุณพอเขาที่มีการแชร์ออกมาว่าเออเหมือนจะเป็นกระบวนการถึงหมาเน่าก็ผมก็คงคงพูดอะไรไม่ได้แล้วครับก็คงคงต้องมันเป็นมันเป็น มันเป็นสิทธิที่หลายๆคนที่จะคิดได้หรือพึงที่จะพูดได้นะครับก็เข้าใจเข้าใจนะครับแต่ในมุมผมเองผมคุณต้องเรียนว่าถ้าเกิดหมาเน่าเนี่ยมันทําให้สังคมเหม็นตลบอบอวนถ้าเกิดต้องการให้สื่อหรือไม่จำเป็นต้องผมนะฮะสื่อทุกๆสื่อทอี่อยู่ที่น,นี่ถ้าคุณต้องกินหมาเน่าแล้วสังคมมันดีขึ้นคุณจะกินไหมครับผมว่าผมกินนะฮะเพราะอะไรสังคมไม่ได้ดีขึ้นไงคุณจะปล่อยเอาไว้อย่างนี้เหรอครับจะอะไรก็แล้วแต่สุดท้ายผมมองว่าประชาชนก็ต้องมาก่อน ผมจะแบบไปกินหมาเน่าไม่กินหมาเน่าทําในกระบวนการไม่กระบวนการผมว่าไม่ใช่เป้าประสงค์ผมหลักๆก,ก็คือมันก็ต้องคิดถึงส่วนรวมไว้ก่อนนะฮะจะให้กินของเน่าของไม่เน่า u ก็เดี๋ยวว่าคนอีกทีแนตะ่ที่แน่คือประชาชนต้องได้ประโยชน์ครับเห็นขาวเขาเหมือนจะอยากจะไปโพสกระแสมีการติดต่อไปที่วันหนุ่มมัย้ยครหรืออยากจะบอกอะไรเขาม้เออก็เห็นข่าวนะครับก็พร้อมก็พร้อมนะครับซึ่งวันนี้ก็จะมีการติดต่อติดต่อไปนะครับ ก็เดี๋ยวขอเวลาสักนิดหนึ่งว่าเขาพร้อมเมื่อไหร่นะฮะพร้อมเมื่อไหร่ก็ก็ก็ยินดีนะฮะที่จะมาพูดคุยมาชี้แจงเพราะอย่างที่บอกครับเราเองก็เป็นกระบอกเสียงนะครับคือเราไม่ได้ฟังแค่ในมือผู้เสียหายคนที่ถูกกล่าวหาเราก็ยินดีที่จะฟังเหมือนกันขอถามคุณบอยได้ไหมครับวันนี้คุณบอยถึงตรงทคุณบอยเนี่ยบอยไปทำอะไรจริงๆวันนี้ผมมาผมมาด้วย3เรื่องนะครับเรื่องแรกก็คืออย่างที่ผมได้รับปากไว้ในรายการว่าผมยินดีนะครับที่จะมาพร้อมกับผู้เสียหายนะครับผม ถ้าจะมาร้องเรียนมาแจ้งความนะครับก็อันนี้อย่างที่พี่หนุ่มได้บอกไปผมก็หลังจากรายการผมมีรประกาศโดยในอินสตาแกรมด้วยว่าถ้าเกิดว่ามีผู้เสียหายท่านไหนที่ไม่กล้าออกมาหรือไม่รู้ว่าจะต้องเข้าไปเริ่มตรงไหนแจ้งตรงไหนเนี่ยก็สามารถ DM มาได้ผม้อประสานให้นะครับแล้วก็ประสานกับทางทีมพี่หนุ่มกับการนะครับในการจอบหลักนะครับผมก็อันเนี้ยคุณ้เคยชื่อกันกันตั๋ววการกันจอบพลังกันจอบพลังเต็มนะอ่าอันเนี้ยคือถ้าสําหรับผมแล้วอ่ะ ผม,ผมถือว่าตัวผมเองอเป็นการประกาศจุดยืนที่ชัดเจนด้วยครับว่าผมพร้อมที่จะอยู่ฝั่งผู้เสียหายทังเต็มตัวนะครับผมตรงนี้ผมก็อีกส่วนหนึ่งผมรู้สึกว่าผมอยากทําอะไรเพื่อเป็นการรับผิดชอบในส่วนที่ผมได้จะด้วยความไม่รู้เลยกระต่างเนี่ยแต่ว่าอย่างน้อยผมมีส่วนที่ทําให้เกิดความเดือดร้อนกับผู้เสียหายผมอยากรับผิดชอบตรงนี้ด้วยอยากรับผิดชอบขยายความตรงนี้ได้ไหมครับว่าอยากรับผิดชอบอะไรก็คือรับผิดชอบในส่วนที่ว่าผมยังได้มีส่วนช่วยในการ ผัผู้เสียหายนะครับมันก็เป็นตัวประสานในกนารทัผู้เสียหายมามา,มาร้องเรียนมาแจ้งความเนี่ยเพราะบางคนเนี่ยเขาไม่รู้จริงๆว่าเขาจะเริ่มตรงไหนนะครับแล้วก็จากที่เดียมเข้ามาเนี่ยก็มีหลายคนที่บอกว่าเออไม่รู้จะเริ่มยังไงนะครับประมาณนี้คุณบอยเป็นอิเซนเตอร์เนี่ยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยคุณบอยคิดว่าัวคุณบอยเอง,งก็เป็นผู้เสียหายในคดีไหมเออถ้าถามความเสียหายเนี่ยผมไม่ได้เสียหายเท่าผู้เสียหายที่เขาโดนจริงๆหรอกนะครับแต่ว่าสําหรับผมแล้วเนี่ยผมก็ ถือว่าโดนใช้เป็นเครื่องมือนะครับในการที่จะไปทําให้คนอื่นเสียหายต่อตรงนี้อ,อ,อย่างที่เมื่อกี้ที่ถามว่าวันนี้ผมมาทำอะไรบ้างน,นะครับผมขออนุญาตตามต่อเดี๋ยวมันจะมาตรงนี้นะฮะก็ส่วนที่สองเนี่ยวันนี้ผมจะมาให้ปากคำนะครับตามที่ผมได้บอกในรายการไว้นะครับว่าผมพร้อมยินดีเข้าสู่กระบวนการตรวจสอบตามกฎหมายนะครับตรงนี้ก็คิดว่าไปตามาลิดนะครับตามกระบวนการได้เลยนะฮะวันนี้ผมก็มีกอกสารมาแล้วก็มาประสานเข้ามาแล้วว่าจะมาให้ปากคำนะครับส่วนที่สามวันนี้ผมจะมา ลงบันทึกประจําวันนะครับในส่วนที club, ่ผมได้มีการทำสื่อเกสัญญาครับกับทางบริษัทผู้สัญญาในรายการที่ผมโชว์ตัวนั้นนะครับแล้วก็อีกอันนึงก็คือวันนี้ผมจะมาแจ้งความร้องทุกข์ด้วยนะครับผมอันนี้ขอชี้แจงว่าในส่วนของผมผมรู้สึกว่าตัวเองก็ต้องปกป้องสิทธิ์ของตัวเองอันนี้เฉพาะของตัวเองนะฮะอย่างที่ผมย้ำนะครับว่าความเสียหายของผมเนี่ยมันเทียบไม่ได้กับความเสียหายผู้เสียหายนะครับแต่ผมต้องปกป้องสิทธิ์ของตัวเองใน จุดที่ว่าทางบริษัทเนี่ยมีการปกติดข้อเท็จจริงแล้วก็ข้อมูลนะฮะเกี่ยวกับการทาธุรกิจนะครับผมไม่ได้บอกข้อมูลที่แท้จริงกับผมนะครับทำให้ผมเข้าจะะใ,ขใจผิดแล้วก็เกิดความเสียหายตรงนี้ขึ้นมามมคมควาวาาา่ือาืออออหหลลงแะเชจก เอออันนี้เดี๋ยวขอคุยเดี๋ยวขอคุยกับทางทางทนายผมอีกทีหนึ่งว่ามันจะเข้าจุดไหนนะครับแต่ว่าก็เดี๋ยวต้องปรึกษาทางตำรวจด้วยว่าผมแจ้งในข้อหาอะไรไรือเปล่านะครับผมเรื่เบื้องต้นคุณทนายผมแจ้งว่ายังไงบ้างครับน่าจะโดนข้อหาอะไรบ้างเรื่องเรื่องของการปกปิดข้อมูลข้อเท็จจริงครับผมก็คือช่องโหว่นะครับครับครับปกปิดข้อมูลของกาวใช่ครับแล้วว่าอีกอันนึงก็คือมีการใช้รูปของผมเนี่ยนะฮะไปใช้ในทางที่ผมไม่ได้รับอนุญาตไอ้ผมไม่ได้อนุญาตนะครับแล้วก็ผมไม่รู้ด้วยนะครัับบใในกกกาาาารททีี่ํหห้เเิดควมสยย ผู้เสียหายนะครับแต่ว่าตรงนี้ผมขออนุญ,ญาตชี้แจงแลว้วก็ย้ํํายาเลยนะครับว่าไอ้ส,ส่วนที่ผมมาแจ้งค่า้คงามรู้ตรงนี้นะครับรวมถึงการที่ผมพาผู้เสียหายหมาวันนี้นะครับไม่ได้เป็นการที่ผมทําเพื่อลบล้้งแล้วมันก็ไม่สามารถลบล้างได้ด้วยนะครับสำหรับสิ่งที่ผมได้ทําไปแล้วนะครับแล้วมีส่วนจับด้วยความรู้หรือไม่รู้ก็ตามเนี่ยมีส่วนทาให้เกิดความเดือดร้อนผู้เสียหายนะครับตรงนี้คนละเรื่องกันคนละประเด็นกันย้ำชัดเจนว่าไม่สามารถลบล้างได้นะครับแสดงว่าจะเอาข้อหาประบอบ อันนี้เดี๋ยวขอปรึกษาเพิ่มอีกหนึ่งครับแล้วตอนนี้คนอื่นด้วยไหมคะว่าเขามีความเประสบการณ์ไรกันบ่างผมยืนยันเลยครับว่าผมไม่ได้คุยกับใครเลยครับทั้งทางจากทางบริษัทเดอะไอคอนนะครับรวมถึงพิเซนเตอร์ทุกคนผมไม่ได้คุยกับใครเลยคุณบอยครับตอนนี้คุณบอยจะมารอ้องโทษเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นการลวมประจำวนันหรือการร้องทุกข์เนี่ยทราบตัวพูดทำความผิดอย่างว่าใครเป็นผู้กระทำความผิดและทำไมไคมุณบอย้วคถึง เบื้องต้นเนี่ยจะแจ้งทางบริษัทก่อนนะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวคงลงารายละเอียดลงไปอีกนะครับว่าผมสามารถแจ้งใครได้บ้างแจ้งนี้แจ้งนิติบุคลคลหรือแจ้งบคลอ่าตอนนี้แจ้งเป็นนิติบุคคลก่อนนะครับแมสัญญาเนี่ยมีบอกมีบอกทุกครั้งเลยไหมคะว่าสคริปต์ที่ต้องพูด เวลาที่จะไปโปรโมทเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างในสัญญาไม่ได้ระบุถึงตัวสรคริปต์นะครับผมแต่ว่าในสัญญาจะระบุในส่วนที่ว่าผมก็ต้องเวลาที่ผมไปทํางานเนี่ยต้องให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับในการทํางานนะครับแล้วก็ด้วยความปกติของการทํางานในลักษณะนี้นะครับผมเป็นปกติอยู่แล้วที่การกระบวนการบนเวทีเนี่ยมันจะมีการเตรียมสรคริปต์ไว้อยู่แล้วเป็นเรื่องปกติครับผมสิ่งที่เกิดผู้รูคุณบอยเนี่ยตัวเองคิดว่าเป็นี้นะอกจากว่าเราเป็นเหยือ่อได้ไหม ผมถือว่าผมถูกกลอกเป็นเครื่องมือด้วยครับผม<อ>ผมผมเอาจริงอย่างที่ผมบอกไว้ในรายการของพี่หนุ่มผมไม่กล้าเรียกตัวเองว่าเป็นเหยื่อนะครับแต่ว่าผมกล้าบอกได้ว่าผม,มาถูกกลอกนะครับและถูกใช้เป็นเครื่องมือในการไปทําให้คนอื่นกลายเป็นเหยื่อครับการทำงานในบริษทัทอีกแทนนี้เนี่ยสมมุตินะของสมมตินะผมไม่ได้พูดสมมติว่าเขาอะถ้าแต่สามคนทูกไปมีการแบ่งหน้าที่การทํางานกันอย่างชัดงเจนคุณบอกคุณบอยคิดว่า เาเนี <im itation> <im itation> ่ยเหมือนงเสมือนองค์กรอธากรรมอธิกรรมหนึ่งไหมควาริงผมอาจจะยังไม่ได้รู้เรื่องกฎหมายลึกขนาดนั้นนะครับอาจจะยังไม่กล้าลงรายละเอียดไปขนาดนั้นคเงินค่าจ้างีคนเป็นัวตัาเออเงินค่าจ้างนะครับยังไม่ได้มีการคืนไปนะครับอย่างที่ผมบอกไปผมมีการทาหนังสือแสดงความเจตจำนงเพื่อยกเลิกสัญญาและคืนค่าจ้างนะครับแต่ตรงนั้นเนี่ยก็ต้องรอ,อการติดต่อกลับมาแต่ว่าความเจตจำนงของเราคือค่าจ้างต่อไปนะครับค่า เขาประสานเข้ามาให้เราคืนเมื่อไหร่เราก็ยินดีครับโอเคคครับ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 คุณพีครับก็วันนี้เนี่ยมาประมาณ40คนนะครับนะมีหลายด้านครับมีทางผลกระแสนะครับมีจากคุณบอยประกันนะครับแล้วก็ลองมาที่ผมเองนะครับมีหลายคนก็อยากชี้แจงในมุมที่คล้ายๆกับคุณบอยประกนนะว่าตัวเขาเองเนี่ยจริงๆเนี่ยขายไม่ได้เลยแม้แต่กล่องเดียวนะแต่มีการเอาภาพหรือว่าเอาคลิปเข้าไปเนี่ยว่าเขาเป็นผู้ที่สําเร็จแล้ว แล้วเขาเนี่ยเป็นเป็นคนพิการะนะครับเขาก็อยากจะแก้ข่าวเพราะกลัวว่าจะมีคนพิการคนอื่นๆเห็นคลิปนี้แล้วเข้าไปอยู่ในวงจรน,นี้เพราะคิดว่าเขาสําเร็จ,จทั้งทที่จริงจริงๆแล้วเขาขายไม่ได้เลยแม้แต่กล่องเดียวนะครับนะก็ยังมีอีกหลายคนนะครับเรื่องอย่างอีกเยอะเลยแต่เดี๋ยวพาวันนี้วันนี้เยอะรวมๆเป็นร้อยนะครับนะก็ต้องขอขอบคุณอย่างแรกขอบคุณทางท่านจิรพงษ์คูรีเดชนะครับท่านผู้บัญชาการสอบสวนกลางนะครับทางที่หนุ่มกัญชัยเป็นผู้ประสานไปนะท่านก็ยินดีจะรับเรื่องวันนี้ เข้าส่วนไหนดําเนินการส่วนนั้นเข้าคดีไหนดําเนินคดีนั้นนะครับก็เดี๋ยววันนี้นะก็เดี๋ยวจะสอบแล้วก็เอาข้อมูลเลยนะครับ <1 1> <speaker> ก็อีกอีกอันหนึ่งนะฮะที่ที่อยากเทียบจะแจ้งนะครับอ,อ,อยากให้คนที่เสียหายจริงๆนะฮะอุ่นใจนะครับแล้วก็สบายใจได้บางคนเนี่ยกังวลใจเพราะมันมีคําขู่มาว่าระวังจะโดนฟ้องกลับคือผมอยากให้คุณเนี่ยรักษาสิทธิ์ของคุณนะครับถ้าคุณคือผู้เสียหายจริงๆ คุณสามารถไปแจ้งความได้ถ้าเกิดว่าอยู่ต่างจังหวัดไม่จําเป็นต้องมาที่กรุงเทพนะครับคุณไปแจ้งความที่สอพอได้เลยนะครับแล้วคุณก็สามารถบอกได้เลยว่าคุณมาแจ้งความในเรื่องนี้นะครับเพราะว่าทางท่านผบตรอเองเนี่ยท่านบอกกันนะครับว่ายังไงสอพอทุกๆท,ท,ที่เนี่ยนะฮะต้องรับแจ้งความนะครับถ้าไม่รับคุณโดน157นะฮะอันนี้ฝากถึงสอพอทุกๆสอสอด้วยนะครับว่าไม่ใช่ว่าผู้เสียหายไปไปแจ้งเพ๊่แล้วก็ไม่รับเขาบอกไม่รู้เรื่องจะไปแจ้งที่กรุงเทพอันนี้ไม่ได้นะครับคือมันเป็นมันเป็นนโยบาย อันนี้อันนี้หนูขออนุญาตพูดเสริมในส่วนของหนมนิดนึงว่าเรื่องที่ว่าไม่มีคนกล้ามาแจ้งอันเนี้ยมันเป็นข้อเท็จจริงนะครับ<ม>เพราะว่าคนที่ตอบมาทางผมม,มีหลายคนที่ถามผมในเรื่องนี้ว่าถ้าเขาแจ้งแล้วเขาจะเดือดร้อนไหมเขาจะโดนฟ้องกลับไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ผมก็บอกจริงๆว่าอยากให้ทุกคนออกมาเรียกร้องจิตของตัวเองยิ่งออกมาได้เยอะมันจะเป็นพลังที่ใหญ่ในการที่จะไปสู้กับตรงนี้ได้นะครับก็อยากให้ มูมีแบ็คแเจที่วี่ใ้รับออ่าอันนี้ผม,ผมขอตรงนี้ได้ไหมอ่าสำหรับตอนนี้นะครับผมฝากชาวบ้านที่ดูอยู่ใครที่มีข้อมูลนะครับว่ามีคนมาข่มขู่ท่านนะห้ามท่านไปแจ้งความหรือมีอะไรก็แล้วแต่ท่านส่งมาให้ผมเดี๋ยวผมจะลื้อไอ้คนที่ขู่ด้วยนะใครกล้าใครปากดีตอนนี้ข่มขู่ผู้เสียหายท่านส่งมาให้ผมเดี๋ยวผมลื้อด้วยนะครับนะแล้วก็ผมขอยืนยันพวกผมนะครับนะไม่ไม่ได้มาเป็นขบวนการ ไม่ได้รับเงินใครแล้วก็ไม่เรียกรับเงินใครด้วยของผมเคลียร์ไม่ได้นะครับผมยืนยันตรงนี้นะครับอยากฝากบอกบอสคอหน่อยไหมครับเวลานี้นะครับนะผมอยากให้บอสบอสทั้งหลายนะครับมีความเป็นลูกผู้ชายเหมือนคุณบอยปกรณ์วันนี้เกิดเรื่องขึ้นแล้วเขากล้าที่จะออกมาเผชิญหน้ากับประชาชนากล้าที่จะมาเจอหน้าชาวบ้านนะครับนะผมเห็นคลิปเลยนะผมนี่เป็นผู้บริหารวันนี้ไงกลายมาเป็นลูกจ้างประชาสัมพันธ์ นะใครที่พูดนะครับวันนี้ก็อยากให้มีความเป็นลูกชายเหมือนคุณบอยประกอนนะครับนัดเจอได้โหนกระแสนัดเจอได้นะครับจป็จริงก็ได้เปจริงก็ได้มีไรบอกถึงบอทคอมไหมครับมีไรบอกถึงบอทคอมไหมถ้าเขาดูอยู่ก็เราคงได้เจอกันเร็วๆนี้นะครับก็ไม่ว่าจะทางด้านไหนก็ตามแต่คืออันดับแรกก็คือเห็นบอกว่าอยากจะมาออกโหนวันนี้ผมติดต่อไปแล้วนะครับถ้าเป็นไปได้ก็วันนี้ถ้าจะมาได้ก็จะดีผมรออยู่นะครับผมรอรออยู่ นะครับแล้วก็ผมจะต้องฝากถึงว่าอยากให้เยียวยาผู้เสียหายเป็นดับแรกนะครับคุณคุณคงรู้อยู่แล้วแหละฮะามกฎหมายคุณคงบอกอยู่แล้วครับจริงๆแล้วเนี่ยจะเพิ่งมาบอกเลยครับว่าเอ้ยผมไม่ผิดผมถูกผมอยากให้คุณออกมามองผู้เสียหายก่อนและที่สาคัญที่สุดผมในฐานะผมเองก็เป็นพรีเซนเตอร์เหมือนกันนะครับผมคงต้องกลับเรียนแบบนี้ผมเองเนี่ยก็มีน้องๆอย่างบอยหรืออย่างกันเองก็เป็นเป็นเป็นน้องๆนะที่อยู่ในวงการเดียวกันคนอยู่วงการเดียวกันเนี่ยผมก็ยังยังทำเดิมนะครับว่า อันไหนที่มันไม่ถูกไม่ควรก็หยุดซะไม่ได้หมายถึงุการนะัไม่ถึงคนอื่นๆที่กําลังมีมีเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้นอยากให้เช็คให้ดีๆการเป็นพรีเซนเตอร์คือการนําเสนอครับสินค้านี้ดีสินค้านี้สุดยอดเลยนะครับคุณสามารถซื้อได้ที่นี่ที่นี่แต่ไม่ได้หมายความว่ามาลงทุนกับสินค้านี้นะครับลงทุนอยู่สินค้านี้คุณจะได้ผลตอบแทนกลับไปอันนี้ไม่ใช่พรีเซนเตอร์นะเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างประเด็นไม่อยู่ที่คุณเป็นพรีเซนเตอร์หรือไม่เป็นประเด็นอยู่ที่เจตนาครับว่าเจตนานคืออะไร หลักของกฎหมายอยู่ที่จะนากนะ่อนฮะลองไปดูตรงนี้ก่อนนะครับนี้เป็นกําลังใจให้กบบหลายๆคนที่กําลังถูกแช่งข้อกล่าวหานะก็เป็นกาลังใจใน,นาณะที่เราก็อยู่ในวงการเดียวกันนะครับแล้วก็ทําผิดก็ว่าไปทมผิดเท่านั้นเองครับนห,หนอครับหนทการครับลคนที่เมื่อเช้ามีการเปิดเผยคลิเปสเสียงปิศาล่าสุดกับชายที่อ้างว่าเป็นบอสพอลกับ,ก,บกับเสียงปิศาลาเสียงหนุน่มีการเจราจาต่อรองว่าถ้าเกิดว่าพอให้เนี่ยพอสามารถดยินิ้วได้เลยขอให้ดูแล ได้ทราบว่าได้ฟังทิ่เสียงนี้หรือยังครับยังเลยฮะผมฟังแล้วอ๋อพี่ลุงฟังแล้วก็รู้สึกว่าผมไม่แน่ใจว่าเป็นเสียงคุณพอจริงหรือเปล่านะต้องบอกนี้ก่อนอันดับแรกก็ต้องบอกว่าก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับเขาด้วยเพราะวันนี้เขาจะบริสุทธิ์ไม่บริสุทธิ์จะผิดหรือจะถูกเนี่ยต้องรอสารพิพากษาก่อนเราคงไปบอกไม่ได้ว่าเขาตอนนี้เขาเป็นคนผิดนะหรือเขาเป็นคนถูกเราพูดไม่ได้แต่ที่แน่ๆวันนี้เรารู้อยู่แล้วว่าเขาถูกกล่าวหาแล้วนะฮะตำรวจเองยังไม่ได้มีการแจ้งข้อกล่าวหาก็ต้องรอส่วนที่ว่าจะมีใใคคคคคครรรรรรรมมาาเเเเลียยยหหหืืออ้ป ก็ต้องบอกว่าผมก็เชื่อว่าคดีใหญ่ๆนะฮะที่มันเคยเกิดขึ้นในประเทศไทยเนี่ยสุดท้ายผมก็เห็นว่าไปเคลียร์มันก็ไม่ได้เป็นผลอะไรนะครับเพราะอะไรเพราะว่ากระแสะสังคมเนี่ยละครับประชาชนเนี่ยละครับจะเป็นตัวหลักเป็นตัวยืนนะฮะต่อให้เคลียร์ยังไงจะใหญ่มาจากไหนแต่ถ้าถ้ากระแสะประชาชนแบบลุกขึ้นมาในการที่จะขอความเป็นธรรมผมเชื่อว่าสุดท้ายก็ไอ้เรื่องเคลียร์มันมันไม่ใช่ประเด็นแล้วสุดท้ายก็ต้องบอกด้วยบอกว่าไอ้ที่มาเคลียร์จะดูดิีดน้งดิดนิ้วเนี่ยมือใช่ทานอสครับทำไม่ได้ ถ้าเป็นคลิปเสียงที่ไม่ได้มีการตกแต่งหรือตัดต่อแต่อยากไดเราอยากจะฝากไปบอกอะไรกับคลิปเสียงปริศนานะที่คุยกับคนที่เป็นพอไหมาถึงเป็นค่ยมคุณรีถ้าถ้าลเสียงนั้นเนี่ยไม่ได้เป็นเกิดจากการตัดต่อจริงจริงก็ถ้าไม่ใช่จริงจริงก็อยากคุณพอออกมาชี้แจงว่ามันมาจากไหนนะฮะว่ามันใช่เสียงคุณหรือเปล่าผมว่ามันเรื่องมันก็ตรงไปตรงมามันมีมันมีคุณถูกกล่าวหาคุณแค่ต้องออกมาแก้เข้ากล่าวหาเท่านั้นเอง